แต่พอเขาออกจากงานมาแล้วเขาเป็นคนว่างงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเหลือสิทธิ์อีกแค่ 6 กรณีเท่านั้น สูงสุดที่เราให้สิทธิ์มาตรา 40 ตรงนี้ก็คือมีอยู่ 5 กรณี ทำมาค้าขายหรือว่าขับรถไม่ได้อะไรไม่ได้เลย ก็ทำให้เขาขาดรายได้ จะมาได้กรณีเยียวยาจากกระทรวงการคลัง มาตรา 39 เนี่ยก็คือผู้ประกันตนนะคะที่ออกจากงานนะคะแล้วเคยเป็นมาตรา 33 ก็คืออยู่ในระบบการจ้างงานที่มีนายจ้างนะคะเมื่ออยู่ในระบบการจ้างงานเนี่ยนะคะนายจ้างกับลูกจ้างจะจ่ายสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมานะคะเราก็จะให้สิทธิประโยชน์ 7 กรณีนะคะตั้งแต่เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตแล้วก็คลอดบุตรสงเคราะห์บุตรชราภาพแล้วก็ว่างงาน 7 กรณีเลยนะคะแต่พอเขาออกจากงานมาแล้วนะคะ เขาเป็นคนว่างงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเหลือสิทธิ์ อีกแค่ 6 กรณีเท่านั้น กรณีว่างงานจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้าข่ายนะคะในการที่จะได้เป็นผู้รับ การเยียวยาจากกระทรวงการคลังด้วยนะคะในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะจะเป็นผู้ประกันตนอาชีพอิสระทั่วๆไปไม่เคยเป็นลูกจ้างอยู่ในระบบการจ้างงานเลยนะคะแต่เข้ามาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เพื่อที่จะได้มีเงินออมนะคะหรือมีสิทธิประโยชน์ในการได้ค่ารักษาในไม่ใช่ค่ารักษาค่าขาดรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะต้องหยุดงานนะคะเขานอนโรงพยาบาลเราก็จะจ่ายค่านอนโรงพยาบาลให้นะคะหรือเขาจะต้องการในเรื่องของสงเคราะห์บุตรก็มีนะคะแต่ว่ามันจะมีหลายทางเลือกให้เขาที่จะเลือกได้นะคะสูงสุดที่เราให้สิทธิ์มาตรา 40 ตรงนี้ก็คือมีอยู่ 5 กรณีนะคือก็คือกรณีนอนโรงพยาบาลนะคะ กรณีทุพพลภาพเสียชีวิตบำเหน็จชราภาพนะคะแล้วก็กรณีนี่แหละค่ะกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะจ่ายให้กับบุตรเดือนละ200 บาทจนกว่าจะอายุครบ6 ปีคนเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นอาชีพอิสระโดยทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะพอ เกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำมาค้าขายหรือว่าขับรถไม่ได้อะไรไม่ได้เลยก็ทำให้เขาขาดรายได้ก็เลยแล้วก็ไม่อยู่ในกรณีว่างงานของประกันสังคมอยู่แล้วนะคะก็จะมาได้กรณีเยียวยาจากกระทรวงการคลัง